รถยนต์แบตหมดสตาร์ทไม่ติด ให้ทำการปิดสวิตช์จากนั้นถอดกุญแจออก แล้วทำการพ่วงแบตเตอรี่ โดยสามารถใช้ตัวจัมสตาร์ททำการพ่วงแบตได้ โดยต่อสายพ่วงเข้ากับตัวจัมสตาร์ทแล้วหนีบสายพ่วงเข้ากับขั้วแบตเตอรี่ โดยต่อสายสีแดงเข้ากับขั้วบวก ต่อสายสีดำเข้ากับขั้วลบสำหรับการต่อสายพ่วง ที่บริเวณขั้วแบตเตอรี่จะมีสัญลักษณ์ขั้วบวก และขั้วลบบอกไว้อยู่ สามารถต่อได้ตามสี หรือตามสัญลักษณ์ที่บอกไว้ได้เลย เมื่อต่อสายพ่วงเสร็จทำการสตาร์ทเครื่อง และเมื่อสตาร์ทเครื่องติดแล้ว ให้ทำการถอดตัวจัมสตาร์ทออก โดยปลดขั้วลบ หรือปลดสายสีดำออกก่อน แล้วค่อยปลดขั้วบวก หรือปลดสายสีแดงออก และสำหรับตัวจัมสตาร์ทหรือ jumper สามารถใช้งานเป็นปั๊มลม หรือเติมลมยางได้ โดยต่อหรือหมุนสายลมเข้ากับตัว jumper แล้วต่อหัวเติมลมเข้ากับจุกลม จากนั้นกดปุ่มเปิดสวิตช์ค้างไว้ 3 วินาทีเพื่อเปิดเครื่อง แล้วกดปุ่มโหมดเพื่อเลือกโหมดในการเติมลม ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน หรือลูกบอลก็สามารถเติมได้ กดปุ่มบวกหรือลบ เพื่อปรับปริมาณแรงดันลม เมื่อปรับเสร็จ กดปุ่มเปิดสวิตช์เพื่อเริ่มเติมลม โดยปริมาณแรงดันลมยางที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์สามารถดูได้ที่ขอบประตูฝั่งคนขับ และเมื่อเติมลมเสร็จ เครื่องจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ และสำหรับ jumper สามารถใช้งานเป็นไฟฉายได้ และสามารถใช้งานเป็น power bank หรือตัวสำรองไฟได้ เมื่อแบตเตอรี่หมดทำการเสียบชาร์จ และเมื่อชาร์จแบตเต็ม ก็สามารถนำเก็บได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนกร สวัสดีครับ